I live for the night, I live for the lights, I live for the heights till I'm free falling. I live for the night, I live for the lights, I live for the heights till I'm free falling.
เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสู่รายการเฟิร์สคอมเมนต์แล้ววันนี้อยู่เกมของ Minecraft เซิร์ฟเวอร์ MC Cosmo นะไม่เรียนชื่อว่าเบไอ้ไม่ใช่ดิไอ้เหี้ยจะไม่พูดเบสบอยสัตว์ ขอบคุณมากที่พูด ก็อยู่ในแบบของซานแอนเดรียนะฮะซานแอนเดรียกับเพื่อนๆ3คน ไอซีน
เล่น GTA แฟน
ไอซีนกาก พับสุดหล่อแล้วผมเฟิร์สสุดเก่ง กูไปที่เดิมเว้ยกูไปที่เดิมบ๊ายบาย พวกเด็กกากทั้งหลายกูไปแล้ว
เฮ้ยเฟิร์สเดี๋ยวเจอกันลงสะพานนะเดี๋ยวไปเอาของที่มันของดีก่อน
เฮ้ยแป๊บนึงกูแหลก โอเคไป มึงขึ้นไปเอาของบนสะพานอุ้ยเหี้ยแหลก โอเค
แมว แยกย้าย เขาผิดบ้านโอ้โห
เสียงก็อาจจะดังๆไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ ไอ้ซีนขึ้นมาเอาของบนสะพานนะ ใครตามมาเฮ้ยมีคนตามมาว่ะมีคนตามมา
เดี๋ยวเจอกันบนสะพาน แอปเปิ้ลไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ skin มัน มองไม่เห็นมันอยู่ไกล
เนี่ยดีจริงๆด้วยของดีจริงๆด้วยเลย
ไอ้แอปเปิลไอ้ขึ้นมาสะพานตรงที่เดิมกันวะเนี่ย
วิ่งโหตายว่ะอะไรวะแม่งมีคนตามมา
ใครตามมาวะ ไอซีนหรือไอพับหรือใคร
ตายแล้วเราตายแล้วเราตายแล้ว
เฮ้ยซื้อของให้หน่อยดิสปอนเซอร์อะ
ซื้อยังไงวะซื้อยังไงวะ
ก็กดที่เพชรไง แล้วเลือกว่าจะซื้ออะไร Stone Sword
ฟูดเหรอ เดินเล่นดูอย่างเดินเล่นดูอย่างว่าเงินเท่าไหร่วะ
ไปซื้ออาหารให้เราในดิอาหารน้อยอยู่
ซื้ออาวุธให้หน่อยดิเราไม่มีอาวุธ
ดูตังยังไง
ใครมาเนี่ยกูไล่คิวแล้วอย่า
MONEY.
พับมันนี่
โอเคป่ะเนาะ
พับแล้วให้ของ
โอ้โหเอาไปหมดเลยหาย
โอ้โหมีอยู่ 3,163
ครับ MONEY มันนี่ ไม่อยู่1,160 เอ้ย1,666 บาท พับพับพับหยุดก่อนพับหยุดก่อนพับหยุดก่อน
ตังมีตังมี34ตังมี34
พับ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 
9
พับ นายมีอะไรบ้างในตัว
อันนี้เราเก็บแล้วอันนี้เราเก็บแล้ว
พับนักโดอ่ะ โดของกูเหรออยากจะร้องไห้ยังไง ไปฟ้องแม่เลย แล้วนี่ก็คือ Survival Game part ที่3แล้วนะฮะ เฮ้ยอาหารหมดพับ
โอ้ย
พับ
เขาอยากได้อะไร
อาหารไม่เอาละไม่เอาไม่เอาอาหารกูมีเต็ม
อะไรนะ อะไรนะ
อุ้ยเหี้ยกูได้แอปเปิลกูได้แอปเปิล
เขาอยากได้อะไร
เนี่ยกูโดนหมดเลย
ใครไปด้วยกันอะแอปเปิ้ลเหรอ
โหเอาไว้หมดเลยโหเอาไว้หมดเลยอ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป
เป็นแฮมเบอร์เกอร์
เดี๋ยวเด็กร้องไห้มาเอาดิผามาเอาดิ ผามาเอา
เอาอีกกองเงิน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 
ผามาเอาดิ <laughs> เอาเหี้ยกูยอน stick ทิ้งทำ
เอาอีกกอง
stick อยู่ไหนวะอยู่นี่
กินน้ำกินน้ำก่อนไปเลยกินน้ำกินน้ำก่อนไปเลย
เออ
โอ้ของ
ครับนายคือนายอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้
เอาวัดแล้วไง
เอาเลย
วัด
โอ้อดี อดี
มี compass นะนายมี compass ป่ะ compass อะนายเข็มทิศอะ มีป่ะ
เฮ้ยคนเฮ้ยคน
คน คนอะใคร ใครใครคนคนใครใครคน
ไหนอะ
<gasps> Oh bitch กูนี่พูดว่า
ไหน อะ
oh bitch go sword เหรอ
โอ้ยโอ้ยไปไหนเนี่ย โอ้ไปไหนเนี่ยโอ้ตายเลย
ไม่รู้นายก็กดดูที่สปอนเซอร์ดิ
ตกใจมาเด้
มีคนเรื่องมีคนเรื่องลงไปดิ
ไม่ลง
ลงไปดิ
กูไม่เก่ง PVP ยังไม่เก่งเท่าไหร่ยังไม่ค่อยชินกับการ PVP
มีด้าไฟนะมีด้าไฟนะ
ไม่มี อุ้ยเหี้ย
กากเลยกากเลยแบบนี้
อุ้ยแหลกแหลกแหลก
ให้มันบวกกันก่อนดิให้มันบวกกันก่อนดิสู้ไปสู้เรา
ผมมึงส่ง
ให้มันบวกกันก่อนมันจะตายนะ ตายทวนตัวเองนะตายทวนตัวเองนะ
โดนตัวเองแล้วทำไมอ่ะกูไม่สนใจกูนักพิวนักจะไปคิวแล้วนักจะไปคิวแล้ว ไอเด็กดอก ไปกูต้องล้างแค้น ครั้งนี้ต้องล้างแค้นไปรอบนึงไปอีกหมัดนึงมา
แล้ว
ไปมาแฟนเดียวไปมาแฟนเดียวต่อดีกว่ามาแล้วเราไปล้างแค้นดีกว่ามา
ไม่เอาซานเดียซานเชียมันเบื่อแล้วอ่ะกูจำกล่องได้เกิดจะหมดทุกที่แล้วอ่ะ
เออ
โอเคโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
โอเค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 
VALLEYSIDEUN ข้างๆซานแอนเดรียเข้าใจว่าข้างๆซานแอนเดรียนั่นน่ะ
เข้ามาละ เข้ามาแล้ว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 
ด่านนี้แหละเออตอนนั้นอ่ะที่กูเจอเพื่อนไงที่กูบอกเล่าให้ซีนฟังอ่ะแล้วกูก็คิวเลยอ่ะ
ไปด่านนี้ดีกว่าที่ไปด่านนี้ดีกว่าที่พับตกหลุมอะ
ด่านนี้ดีกว่าที่กูได้ดาบโคตรดีอ่ะ เฮ้ยรู้สึกเมาส์มันลื่นกว่าปกติว่ะ
ซื้อของไม่ได้ซื้อของไม่ได้เหรอวะ
นะนี่ก็คือรอบที่สอง
ของที่เราอยากได้ไม่ได้
สองหนึ่งกูไปละไปละไอ้สัตว์ fuck you ไอ้เชี่ยแม่งของเหี้ยไอ้เหี้ยใครโดนดาบกูวะ
ขวาโดน
ไหนเนี่ย
โดน
ไหนเนี่ย
กูแป๊บนึงกูแหลกกูแหลกกูแหลกวิ่งไม่ติดโอเควิ่งติดแล้วโอเค
ไหนอะ
ทางนี้ทางนี้
ยัง
ตามเฟิร์สไปอ่ะ
จำกล่องได้
เฟิร์สมันขึ้นไปข้างบนแล้วจำได้ละ
อะไรยังไม่ขึ้นเลย
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ยังกูอยู่นี่
ขึ้นไปได้ไปแล้วขึ้นไปได้ไปแล้ว
กูอยู่นี่อยู่นี่
ตอนนี้ค้างบอกตอนนี้ค้างบอกไว้ก่อน
กูอยู่นี่มีคนตามกูมาหรือเปล่ากูจะได้ใช้ดาบไฟใครมาไอ
โอ้โนเข้ามาแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูคิวเองเดี๋ยวกูคิวเอง คิวดิวคิวคิวคิว
ผมหายฟังอะครับเฟิร์สหลังอะไร อุ้ยเฟิร์สตะลุมนี่หว่าลืมเดี๋ยวช่วย
ดับ
มันไงเป็นไงล่ะ
โอ้ยซีนนักโล่นี่หว่าเฮ้ยตามมานี่พับไปไหนอะ
มันหนัก
พับไปไหนอุ้ย
อุ้ยใครยิงมันอุ้ยใครยิงมันอุ้ยเจ็บตู
เฮ้ยมันไม่ได้ส่งผลทุกโลกจริง นะ
W ครับ U ครับ
เรา
มา
ออกวันนี้ว่าอันตรายออก
อุ้ยดาบไฟเหมือนกัน วิ่งตายเลยไอ้สัตว์ มาเดี๋ยวกูส่งสปอนเซอร์ให้ไอ้ซีน
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้พับอยู่กับใครอะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้
<laughs>
คิดติเข้า ได้แล้วได้แล้วคิดติเข้า
เออกูลืม ลง texture pack นี้ให้โหลดนี่หว่าลืมเลย texture pack ที่กูแต่งเองนั่งแต่งทั้งวัน ทุยก็ลอกมาจากพี่ซีโร่กูแหละแล้วก็แต่งอุ้ยเยี่ยมั่ง แล้วก็แต่งข้างในเอาใหม่กดตัว E อ่ะเฮ้ยพับบวกเลยพับบวกเออถ้าเกิดกูไม่แหลกนะไอ้สัตว์ พับต้องชนะพับต้องชนะพับต้องชนะ What ไม่รอบมากูต้องแก้แค้นกูต้องแก้แค้นไอ้สัตว์ไม่ไหว เวลาถ่ายคลิปไปด้วยมั่งแหลกว่ะ ถ้าเกิดมั่งแหลกแบบตอนที่เล่นธรรมดาก็ไอ้สัตว์ เอาเซิร์ฟไร ฮัลโหลเซิร์ฟไรต่อ
ฮะ ยังเล่นไม่เลยเอ้าทำไมเนี่ย
พับชนะหรือแพ้
ยังไม่จบ
อะไรต่อ FU
ดีแล้วดีเอ็มดีเอ็ม
ไอซีนอยู่ไหนไอซีนอยู่ไหน
ดูพับดูตะพับอยู่
ไอพับยังไม่ตายเหรอ
ยังเลยมันยาดีเอ็มยังเลยมันยาดีเอ็มมันอ่ะ
เอ้ากูด้วยพับตายด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ยนั่นมันตาย
เฮ้ยไอพับยังไม่ตายเหรองงงละ
คล้ายยังไงคล้ายยังไง
งงแล้วกูเออเฮียช่างแม่งสมองกูไปแล้ว เชี่ยแม่งร่วง
เฮ้ยเรื่อง1-1-1แล้วไปบวกเลย
ไปบวกเลย เข้าไปบวก
เฮ้ยธนูแลกกันไว้ธนูแลกกัน
งั้นก็ขอหยุดคลิปแป๊บนึงนะฮะพอเข้าได้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะถ่ายฮะแป๊บเดียวเอง นะครับแป๊บเดียว โอเคแล้วก็กลับมากันต่อนะเมื่อตะกี้ไปเล่นแบบไม่ต้องถ่ายคลิปมาแม่งเอ้ยชนะซะงั้นไอเด็กดอก
สวัสดีก็เรียน
จากวิน8กลายเป็นวิน9แล้วเห็นไหมเห็นไหมวิน9วิน9วิน9เว้ยวิน9
เราเจ็ดเองเจ็ดเอง
ถ้ารอให้ค่าให้หมดก่อนเดี๋ยวกูถ้าเกิดเหลือกูกับพับก็เดี๋ยวจะให้ค่านะ เพื่อนกัน แหลกว่ะพอถ่ายคลิปปุ๊บแม่งแหลกปั๊บเลย โดนอะไรได้บ้างเนี่ย fuck you fuck you ของดีของดีของดี ของดีของดีของดี เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเยี่ยแม่งเจอดาบเพชรแล้วเจอดาบเพชรเจ็ดแค่
แรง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 
หนึ่ง
อ่ะ
ไม่ต้องไอสัตว์กูไม่ต้องการของอย่างมึง ไป
โอ้ยบวกอ่ะโอ้ยบวกอ่ะ
ตายแล้วว่ะ
ไม่บวกนะ
เฮ้ยพับเก็บดาบเพชรเราไปเก็บดาบเพชรเราไป โหยพับไม่เก็บดาบเพชรเราวะ พับด้านหลังด้านหลังด้านหลังมาเก็บดาบเพชรเร็วๆดาบเพชรดาบเพชร Ender Pearl ด้วย Ender Pearl มีคนตามอยู่ด้านหลังโอเคมันไปแล้ว
ด้านไหนวะไม่หาด้านไหนวะไม่หาไม่เจอโอ้โหนี่ใกล้แต่นันเดียมากเล่นเกมไปละ
ไอซีนตายยัง ไอซีนมันไม่ได้เข้าไม่ทันไหนดูของนายดิ
ซีมาดิ อ้าว
เอายาฮิวไว้ใกล้ๆนายด้วยถ้าเกิดเผื่อเวลานายใกล้จะตายไงเลือดใกล้จะยุบเอาเหล็กออกเถอะเหล็กมันไม่สำคัญ ถ้าเกิดจัดของ
ตายหรอตายหัวตายหรอ
เฮ้ยมันตายไงเอาชุดหนังออกไปด้วยมันไอชุดที่ไม่ได้ใส่อะเอาออกไปเลยมันน่ารำคาญเกะกะ เดี๋ยวเราเฝ้าของให้เดี๋ยวเราเฝ้าคนให้ แค่นี้มีชำระเว้ยแล้วนะขอดูก่อนตัดไปกี่นาทีแล้ว10 นาที42 วินาที ก็กำลังดีอยู่เลย เฮ้ยเอายาพิษใส่ด้วยยาพิษอะยาพิษอะยาพิษ โอเค เตรียมตัวบวกได้เลยเฮ้ยกูเจออยู่ข้างหน้ามึงไปจัดการเลยไปคิวเลยไปคิวเลยไปนายดาบของดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูของมันให้อุ้ยมีธนูอ่ะธนูกากๆเอง มันมีดาบเพชร1ธนูธรรมดายาฮิว Ender Pearl 4แต่มันเอาไว้ข้างใน อาหารก็มีธรรมดาปกตินายฆ่ามันได้เลย มีโต๊ะ enchant ด้านหน้านะเฮ้ยโอ้โหมันไปยึดโต๊ะ enchant
ไม่เป็นไร
ธนูมันเหลือ10 ล่อมันยิงไปเรื่อยๆล่อมันยิงไปเรื่อยๆมันเหลือ9 แล้ว
ไหน ไม่บอก
อ้าวนายเข้าให้มันบวกเลยเหรอ ไหนดูดิ มันมี7แล้ว6แล้ว5แล้ว4แล้ว3 2 2เองอีก2นัดเองยิงดิยิง เด็กดอกเลย
เฮ้ยเฟิร์สออกมาเลยเฮ้ยเฟิร์สออกมาเลยออกมาเลยเนี่ยแฟนนันเดียวมาเนี่ย
กูซารันเดียกูตายกูกาก ธนูมันหมดแล้วพับลูกธนูมันหมดแล้ววิ่งมาเลย
โอ้ตามพี่
มันหนีนายแล้วมันหนีนายแล้วลูกธนูนายหมดไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกธนูมันหมดแล้ว
มีบางแฟนเดียวอะไม่ใครเข้าแฟนนันเดียว
ธนูหมดแล้วธนูหมดแล้วพับเร็วๆนายยิงมามันก็เก็บลูกธนูนายแล้วก็ยิงคืนไง นายจะบ้าปะเนี่ยพับ
รู้ว่าเราไม่บ้ารู้ว่าเราไม่บ้า
ถ้าเกิดถ้านายยิงลูกธนูไปอ้าวบวกแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้ว บวกแล้วบวกแล้วพับชนะพับชนะพับชนะ เอ้ยเอ้ยยัดแค่พับชนะว่ะ แล้วสามคนจะเริ่ม DM แล้ว พับนายเอาอะไรไหม อุ้ยกูว่าไม่เอานี่หว่า ลูกธนู
เฮ้ยจบยัง
ยัง โอ้โหพับนายเราว่านายรีบฮิวเลือดดีกว่านะ
นะ
นายเลือดนายเหลือเท่าไหร่10 วิแล้วนายจะเริ่มแล้วนะ
เออเราพร้อมแล้วเราพร้อมแล้ว
เฮ้ย4 3 2 1เริ่ม โอเคอุ้ยเหี้ยแหลกเลย โอเคลื่นแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูจากที่สูง ตรงนี้เลย เฮ้ยมีคนตายอยู่ด้วยว่ะของยัง
แม่
drop อยู่เลยนะเอาหายแล้วแม่งรีแล้ว
หาย
ชิปผี
หาย
ชิปหอ เฮ้ยมันทีมกันนี่ว่ะ
นั่นเรื่องอะไรเหรอวะ
ว่ามันทีมกันนี่ว่ะ พับตายแล้วไปอีก
เอามาเลยแฟนเดียวแฟนเดียวแล้ว
เรื่องอะไร
อุ้ยแหลกกว่าเหี้ยหน้าล็อบบี้แม่งแหลก
เป็นอะไรยังครับแฟนอะไรยังครับ
ไม่เอาไม่อยากเซ็นอะไรเนี่ย
กดดีเร็วๆกดดีไอ้สีอินกด
ตาย
โอเค ไม่
อุ้ยแหลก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 เฮ้ยพวกนายไปตรงกลางเดี๋ยวเราไปทางเดิมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟคอโน่มันปรับไปหรอ
ฮะ
เซิร์ฟคอโน่มันปรับไปนี่ยังแบบแรกมาเห็นทุกคนใช่ปะ
มองเห็นทุกคนแล้วเนี่ยกูยังมองเห็นไอ้คนที่
เนี่ยยังเห็นเฟิร์สอยู่เลยแต่จะพับอะ
เฮ้ยไอตีนไปตรงกลาง
เอาละ เอาลงไปทางของเราเอาลงไปทางของเราไปทางนี้ชอบ
ฮัลโหล พับอย่าพึ่งพับอย่าพึ่งขึ้นไปบนสะพานขึ้นไปบนสะพาน ขึ้นไปบนสะพาน ขึ้นไปเอาบนสะพาน
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเฮ้ยพับเฟิร์สแล้วเนี่ยนะ
ไม่ให้
เอาเก็บมาเลยอ่ะเดี๋ยวขอ
พับไปเอาตรงเสาก่อนตรงเสานั้นน่ะเดี๋ยวเราจะไป นายไปเอาตรงเสาเร็วๆตรงนั้นมีเสาอยู่อ่ะเห็นไหมเสาอ่ะ
เอาว่า
มีเสาตรงกล่องตรงเสามีกล่อง
กล้องอ่ะ โอเค
แป๊บนึงหยุดก่อนหยุดก่อนพับหยุดก่อนตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ตรงนี้พับมานี่ ไม่เชื่อกูไงเนี่ยโอ้โหเหี้ยดาบอย่างเจ๋งเลยสัตว์
พับมันตา พับมันตาบอดดู
ดาบอย่างเจ๋งเลยพับมึงไม่เชื่อกูไงดาบอย่างเจ๋งเลยดาบเพชรด้วย เอาเปล่าเอาเปล่า
ไปเถอะ
มันมีดาบไฟไหม
โอ้มาให้เราบ้างเถอะ
อย่าให้เราต้องฆ่านายนะเราไม่อยากฆ่าว่ะ
นะ อะไรวะ อะไรวะอะไรนะ
อย่าให้เราต้องฆ่านายนะเอาของดีๆมาให้หมดเร็วๆ เอามา กางเกงกูไม่เอากูมีกางเกงแล้ว ไอ้พามึงคิดเก็บมึงคิดซุ่มไง
โอ้ยอร่อยโอ้ยอร่อยเนี่
เล่นอะไรก็ได้ที่อยากจะเล่น
ย ดี
โอ้ยเหี้ยของกากาแย่
ฮะ สวัสดีพ่อแล้วนะ
เดี๋ยวที่พ่อแป๊บนึงแบะ
ข้างในมีกล้องอ่ะข้างในมีกล้องอ่ะเอาเปล่าข้างในกล้อง เอาเปล่า
นายก็เปิดเลย
ใครมีธนูมาขอธนูหน่อย
มีอยู่ power 1เรา
เรามี
มี power 1
ขอ
มี power 1
เรามี power หนึ่งมี power หนึ่งมี power หนึ่ง
ใครเนี่ยอยู่ข้างบนกูเนี่ยมึงตายแน่ๆ
เฮ้ยใครอยู่ เฮ้ยใครวะอุ้ยตกใจหมดเฮ้ยหาย เฮ้ยมาไม่ใช่คนเฮลมี
อ้าว
เฮ้ยกำลังไปช่วยไอ้ตีนเราด้วย
ที่ไหนวะ
ตรงสะพานนี่ขึ้น
ที่ไหนวะ
โอ้ย โหบนสะพานเนี่ยสู้ยังโอ้โหจะตายแล้วเนี่ย
ไอ้ตีนล่อมันมาข้างหลังกูอยู่ข้างหลังมึง
โอ้โห เอาเลยเอาเลยจัดการครับเอาดิจัดการนี่วายเอาโอ้โหใครลงมาพระเอกเลยอะอะไรวะ โดนล้าของหมดเลยอะอะไรเนี่ย เฮ้ยขยะไปแอปเปิ้ลเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วบวกเลยเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วบวกเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เรื่องจะไม่พร้อมมีของอะไรไหม
ยังไม่พร้อมเหมือนกันว่ะ แป๊บนึงนะ เอาไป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 
เนี่ยใครฆ่าใครตบทีนึงตอนนี้เขาได้เปรียบอะตบเลยทีนึง
แป๊บนึงนะขอกินอาหารก่อนขอ
แป๊บนึงนะยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
กินอาหารก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้ครับเรามาดูโค้ชจากเกมเกมเมอร์ไทยแลนด์ชนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเป็นไรวะแป๊บนึง
ครับกิน golden apple golden apple ไหม golden apple ไหม เอา golden apple ไหม ครับนายเอา golden apple ไหม
เฮ้ยเอาทำไมเราห้ามเอา
เรา
มาดิมาเอา
หนึ่งเอา
มาเอาเลยมาเอามาเอา เอาไปนะ
ตีเลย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  นั่นแหละเอาเลยวัดเต
เย้ ชนะเว้ยเย้เค โอเคนะก็จบคลิปกันเลยดีกว่ามา
อะไรเนี่ย
ผักไอ้เฟิร์นแม่งเกลียนว่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนๆด้วยสาวคุณด้วยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย้โหเย่กูเจ๋ง
เออ
บ๊ายบายครับ